ไอ้มองสู้รับบาน
ไป แต่เช้าวันหยุดแล้ววันนี้เหนื่อยจัง วันนี้เรียนมาใช่
อืมเหรียญเหนื่อยมากเลย
เรียนเหมือนเบื้องมั่งวันนี้
ไม่สอบเคมีเลย เรียนก็ไม่รู้เรื่องยากก็ยากครูสอนเสียงดังเล่นก็ไม่รู้เรื่อง เขียนการไม่ออก
คุยตีซี่อ่ะไปกับบ้าน
ไป ตอนเช้าจะติดได้ยัง
ร้อง
ว่าเช้าถ้าเราไปซุ้มนะเดี๋ยวไปกินข้าวโรงอาหารพร้อมกัน
ได้
ไอติมครับไอติม
โอ้ยไอติมอยากกินจัง
ไปเดี๋ยวเลี้ยง
ติมครับติม เอาไปตรงนะ
อุ้ยน่ากินจัง
คิดได้ยัง
มาถึงไอติม
ครับ
ไอติมก็ยังวันเย็นแต่ที่เธอเป็นก็ยังวันจันทร์
สดชื่นค่ะสดชื่น สวัสดีค่ะ ดีค่ะ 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 จอดดีๆจ้าดีค่ะ ดีค่ะดีค่ะ ผิดอะไรคู่นี้
ไม่ใส่หมวกกันน็อกค่ะ
ควรจะปรับปรุงอย่างไรคะ
ใส่หมวกกันน็อกมาค่ะ
เมื่อไหร่ทำ
พรุ่งนี้ค่ะ
ดีมาก
เฮ้ยพี่จะมาเขาเนี่ย
เพื่อนเลย
เหมือนได้เงินนู่นเงินนี่เหมือนนี้
ทำไมยาไปคนอื่นก็หารถมารับตาเฮ้ย
แม้ว่าอยากจะกอดและคอยไม่ไปได้ไหม แต่ก็รู้มีใครที่รออยู่ และเขาก็ดีกว่าฉัน ได้แต่ความ
ไม่ปลื้มมึงกันก็ยากหนังรถจะซื้อรถไม่ไปเลย
มันมึงแม่มึงเป็นสาวแกส่วนเย็นเท่านี้คนนักเขไม่หลวงปึ๊บถือสดไปเลย
แต่ว่ามันสายไป มาดูแลเธอ
แม่
อ้าวลูกกลับมาจากโรงเรียนแล้ว
ครับ แม่จะเสียรถไหมอ่ะ
เอ้ยตามผันนี้โครงอะไรได้ล่ะ
โอ้ยแม่ดูตันพุ่มตลอดเลยอ่ะงั้นแม่ซื้อรถให้พุ่มคันได้ไหม
รถดูลูก
ครับ
แล้วใบขับขี่ลูกไม่มีที่อายุมันไม่ถึงอันตรายลูก
แล้วเอ็นเพื่อนพุ่มขี่รถเครื่องกันไปโรงเรียนกันทั้งนั้นนะ
แล้วเดี๋ยวแม่ไปส่งแม่ไปส่งรถเครื่องแม่ไปส่งไปรับเองนี่ปลอดภัยนะ
แต่วันก่อนนี่เพื่อนว่าโตแล้วยังไม่มาส่งเป็นตั้งเต่าแก่ส่วนเรียน ไม่งั้นรวยปลอม
โอ้ ทำไมเล่นพนันเนาะ
ครับ
ใครที่เล่นพนันไปลูกไปเราไปซื้อเลยเราซื้อสดซื้อกันตอนนี้เลยไม่ต้องแบบ อยากได้หรือไม่บอกแม่เลยนะตามนั้น
เฮ้ยวันศุกร์วันแม่โรงเรียนปิดไปไหนนั่งกันไหม
ไปเลยกูไม่ไปเลยปื้อ
เรื่องอะไร
ไปสนิวัฒน์ค่ะ
ขวานุกเฉย
เออไปกับใคร
แต่สองแถวค่ะ
แน่ใจ
ไปกับโมสู้เลย
ไปพี่เราไปแล้ว
เฮ้ยขับรถใครอัน
รถไม่เราเว้ยเราซื้อเรามารับพี่โดยเฉพาะเลย
โอ้ยคุณ ไปแล้วนะ
ไม่เอ้ยนะรถไม่แต่ได้จัง
วันนี้มันต้องจัดนักเตะ
โน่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 มันลุกลำใหญ่มากที่มาซิ่งรถอยู่พนัน
มันเลยแม่เด็กๆว่าเห็นนัดแข่งรถกันที่สี่แยก
อ๋อร่อยแล้วนะวังนี้นะ เด็กสมัยนี้เหรอ
โอ้20เท่ากันเลยนะ โอ้20ถูกที่เลย สีอะไรดีนะเอาสีนี้เดี๋ยวสวยสีชมพูเข้ากับหน้าตา
อ๋อลำไย
อ้าวพี่
นั่นเสืออะไรนั่น
เนี่ยว่ามาเล่นน้องไม้แขรถต้องผีเสือได้คะ
เนี่ยเพียนสื่อเฟบจึงบริขอแห้งจึงสื่อโคกันนั่นน่ะสื่อน้องไม้ลูกบ้าว
ใช่ค่ะ
อ๋อโกดเอาว่าลูกบ้าวน้องวันนั้นผีขับรถผ่านหน้าบ้านผีบ้านวูนไปเลยอะเฮ้มันเช่าทวนจะดีไม่ได้เมื่อไหร่รุ่นนี้นะ
ไอ้ไรผีจำขนพิษไม้ลูกน้องไม่ใช่ผันนันลูกน้องเป็นเด็กเรียบร้อย
แต่พี่ว่าน้ำมันนี่
ให้ไม่รู้ไอ้ไรผีอันมาใส่รายลูกน้องให้ไม่ซื้อแล้วน้องเจอคนไอ้ไรก็ไม่รู้
เรามาโกฉันทำไมเนี่ย
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ
ไปเร็วจะได้เรียกไป ไป
เฮ้ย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 ลูกใครเป็นรู้เนาะโอ้ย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 นู่น
เดี๋ยวนั่นเนี่ยลำไยแม่แค่รถ
โอ้ยลำไยเนาะอุ้ยตายเราไปปืนบ้างอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ไปตามใส่รถมาให้นะน้องนะตาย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  แครอทแครอทหนูแครอทแครอทแครอทหนูแครอทมานี่ก่อนแครอทแครอทหนูแครอทมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ครับ
นี่เหล็กเดียวนะปลาเห็นนะลำไยแม่แครอทนั้นทุกที่ปลดอยู่ตรงนู้น
เคยทำไหมผม
เฮ้ป้าก็ไม่รู้ว่าเด็กไรนี่แต่ว่าแม่มันนั่นอีจูรี่นะ
อ๋อไอ้จูเนียร์มันกับแม่กู
ไปแค่ไปเลยแม่มาเร็วเร็ว
แม่
แครอท
แม่เป็นไรมากไหม แม่
แม่ดีขึ้นแล้วลูก
แม่เจ็บมากไหม
แม่ดีขึ้นแล้ว
ครับ ไอ้จูเนียร์มันนี่ตามพุ่งมันไปตามทุกแม่
แล้วผันปลื้อที่มันนี่ได้ทำลูกแม่ล่ะ
ลูกไปเชียงรถใส่มันไปเบิ้ลใส่มัน แต่มันมาทำพุ่ง
ไม่ปลื้อลูกไม่ต้องไปโกรธเพื่อน
ครับ
นะให้มันจบกันเท่านี้ ไม่ต้องไปต่อเวรต่อกรรมไม่ต้องอาฆาตแค้นให้มันจบสิ้นหมดสิ้นกันตรงนี้พอไหนๆแม่กาฟาดเคราะห์แทนลูกแล้วแม่กาไม่ได้เป็นไรหมา
ครับ
นะ
ครับ งั้นลูกขอโทษแม่ด้วย
ลูกอยู่กับแม่เป็นเด็กดีของแม่แล้วก็ทำตัวไม่ลูกนะ
ครับ
อยู่กับแม่เราจะได้ดูแลกันตลอดไปแม่รักแครอทที่สุด
ครับ นี่คือผมแครอทเด็กชายผู้น่ารักและเรียบร้อยในสายตาแม่ แต่ผมก็อยากนกอยากร้อย มีความคึกคะนองบ้าง ตามภาษาวัยรุ่น โดยไม่เคยคิดเลยว่า ความคึกคะนองของผม จะกลับมาทำร้ายแม่ ผู้ที่รักและเชื่อใจผมที่สุด ต่อไปนี้ผมจะกลับตัวกลับใจเป็นลูกที่ดีของแม่ ให้สมกับที่แม่รักและเชื่อมั่นในตัวผม ผมสัญญา